ประกาศเรื่องการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ กรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบข้อมูลการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม เรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีงบประมาณไม่เพียงพอจึงขอจัดสรรเพิ่ม เมื่อสธ.ได้รับงบประมาณพร้อมแล้วกรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์โดยเร็วภายในเดือนกันยายน สองห้าหกสาม ครับ
เอาหลายคนถามเข้ามานะครับ เอ๊ะทำไมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยคนพิการประจำเดือนกันยายนนี้ไม่ออกสักทีหนึ่ง ก็ไปสอบถามกรมบัญชีกลางมาให้แล้วนะครับ ทางกรมบัญชีกลางก็บอกว่ารายชื่อทุกอย่างจากกรมบัญชีกลางพร้อมหมดแล้ว สิ่งที่ไม่พร้อมก็คือว่ากรมปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าสธ.นี่แหละฮะ เอ่อ งบประมาณไม่เพียงพอครับ ใช้คำว่างบประมาณไม่เพียงพอ ไม่ใช่งบประมาณไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าไปของงบ จากรัฐบาลมาใส่ให้เพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าเรียบร้อยแล้วจะรีบโอนเงินให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็น คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับอดใจรอนิดนึงสู้ๆครับ
ข่าวล่าสุดจากเพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์โพสต์ว่ายืนยันแล้วเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการ โอนภายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ วันนี้ สิบ กันยายน สองห้าหกสาม นายประยูรรัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย เปิดเผยว่ากรณีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการให้คนพิการของ องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม มีความจำเป็นต้องเลื่อนการจ่ายเงิน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้โอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณจากรายการอื่นมาจ่ายเป็นเงินเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุแล้ว โดยจะเร่งจ่ายเงินให้ แล้วเสร็จภายในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกสอง นี้ครับ เพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์โพสต์ว่าเตรียมรับเงินโอนเข้าสามกลุ่ม วันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสาม หนึ่ง เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง หก ขวบรายละ หกร้อย บาท สอง เบี้ยผู้สูงอายุรายละ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ สาม เบี้ยผู้พิการรายละ แปดร้อย บาทครับ เพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์โพสต์ว่ารัฐบาลอนุมัติงบกลางเพื่อจ่ายเงินอุดหนุนเด็กหกร้อยบาทต่อเดือนต่อเนื่อง คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในการจ่ายงบเงินงบอุดหนุนเฉพาะกิจโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทให้กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.กรมกิจการเด็กและเยาวชนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดที่จะได้รับเงินต่อเนื่อง สี่ เดือน เดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองห้าหกสาม จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด คนตามที่พม.เสนอมา เรื่องเดิมและสาระสำคัญ พม.โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้รับการจัดสรรงบประมาณแผนบูรณาการ พัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตเพื่อดำเนินงานโครงการอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลโดยอุดหนุนให้กับเด็กแรกเกิดถึงหนึ่งปีที่อยู่ในครัวเรือนยากจนหรือเสี่ยงต่อความยากจนเดือนละสี่ร้อยบาท ต่อคนในปีงบประมาณ สองห้าห้าเก้า และขยายอายุ ศูนย์ถึงสาม ปีเดือนละหกร้อยบาทต่อคนในงบประมาณ สองห้าหกศูนย์ ถึงประมาณ สองห้าหกสอง ต่อมาคณะรัฐมนตรีมีมติในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกสอง เห็นชอบขยายระยะเวลาให้อุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ศูนย์ถึงหก ปี และขยายฐานรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยของกลุ่มเป้าหมายไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีทั้งนี้ เริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองห้าหกสอง ให้กลุ่มเป้าหมายเด็กที่เกิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าห้าแปด กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้รับงบประมาณ พ.ศ. สองห้าหกสาม งบอุดหนุนเฉพาะกิจเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเพื่อเบิกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด ราย จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท เงิน กันเหลื่อมปี งบประมาณปีประจำ พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง ของโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบสามล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และเงินเหลือจ่ายที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนำส่งคืน จำนวน สองร้อยสิบห้า ขออภัยครับ สองแสนหนึ่งหมื่ ห้าพันสี่ร้อย บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้าล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อย บาทครับ กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้เบิกจ่ายเงินอุดหนุนให้กับผู้มีสิทธิ์ตามที่ได้รับงบประมาณ สองห้าหกสาม จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าสิบห้าล้าน หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท คงเหลือจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ ประมาณการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนให้กับผู้มีสิทธิ์โครงการระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองห้าหกสาม จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน สองร้อยเจ็ด ราย รวมเงินทั้งสิ้น สี่พันหกร้อยห้าสิบสามล้านสี่แสน สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ดังนั้นเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนอย่างต่อเนื่องและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเด็กแรกเกิดในโครงการจึงจำเป็นต้องขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณงบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในการจ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสาม เพิ่มเติมเป็นเงิน สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายน หกสาม อย่างต่อเนื่อง